สวัสดีครับผมนายปีชานุชเจริญสอบเอาผ้าเบ็ดหลักสูตร GOC รุ่น5้าทับ2563โรงเรียนสยามการเดินเรือเมสเซจบีกินคีเบกวิกคีคาเทฟเวอร์เทลทีวิกท่าบีซอสทูเน็กเวิร์ดเอ็กเซลเลชาลีชาลีเทลทีคาเทฟเวอร์อินเตอร์ไฟเน็กเวิร์ด No way, n นเวนไนเนอร์อุณาวันอุณาวันวีซอสทูเพนเทอร์ไฟคาเทฟลเวอร์นิกเวิร์ดออบบิดสต็อปคอมมาอัลวัตฟีเบิร์ไฮฟเฟนพลัสนิกเวิร์ดอัพวตโฟีโคโรนคอมม่าสต็อปออบบิคิโลนิกเวดเล็บแฮนด์แบกเกยูนิฟอร์มโนเวโนเวิทาคีเบกโฮเทลนิกเวิรด ออสการ์พาพาอินเดียคีบิกวิกท่าเอ็กโคเนกลวดออสการ์พาพาอินเดียฮอบบิตเวชชันมาร์คพลาสเนกลวดไม้โปโตฟีโคลอนพาพาอินเดียปริมาเนกลวดคีบิกออโตเอกออโตเอ็กเซตเซเว่นท็กซี่ซิกเพนท้าไฟในกลวดอัลฟาชาลีเดลต้าฟอกถอดฮอบบิตฮอบบิตในกลวด ออสการ์ลายแฮนแบกเก็ตเดอะแพนแบกเก็ตฟิชชอรมาคอมมาสต็อปในกวดโนเวนไนเนอร์โนเวนไนเนอร์นาดาซิโรนาดาซิโรโนเวนไนเนอร์โนเวนไนเนอร์ในกวตช็อกซีซิกช็อกซีซิกนาดาซิโรนาดาซิโรช็อกซีซิกช็อกซีซิกในกวดบีซอตูอูนาวันนาดาซิโรคาเทฟเวอร์เทลาทีเพนตาไฟในกวด ซูลูวิกธาวิกธาซูลูเอ็กซาเล่เอ็กซาเล่เน็กเวิร์ดซูลูอัลฟาอัลฟาเจเอล่าเดลตาเอ็กซาเล่เน็กเวิร์ดเป็นเท้าไฟเป็นเท้าไฟเป็นเท้ไฟเซทเอเซเว่นเซเอเซเว่นเซเอเซเว่นเน็กเวิร์ดพา้าคิโรคิโรออตค่าพา้าแทงโก้เน็กเวิร์ดคิบิกซูลูโนเวนโนเวนไนเนอร์บาวโอวิก่าเน็กเวิร์ด ออสการ์พาผ้าอินเดียฮอบบิตพิเทนมาร์คพาสไนกวิดเซตเทเซเว่นออกโทเอกโนเวนไนเนอร์นาราเิโลนเวนไนเนอร์นาราเิโลในกวดช็อกซีซิกช็อกซีซิกเซตเทเซเว่นเซตเทเซเว่นนาราเิโลนาราเิโลในกวดเพนตาไฟเพนตาไฟช็อกซีซิกช็อกซีซิกเซตเทเซเว่นเซตเทเซเว่นในกวดซูรูเอ็กซ์เย์เอ็กซ์เย์ บีซอสทูเทลลทีคาเทฟลาเวอร์ในกวดชารีวิกธาบาวโอคาเทฟลาเวอร์เป็นดาวไฟช็อกซีซิกในกวดอัลฟาเซียลาดลต้าไมโนโนเวนเบอร์บาวโอในกวดไฮเฟนและแพนแพ็กเกจและแพนแพ็กเกจสต็อปคอมมาฮอบบิตในกวดและแพนแพ็กเกจยูนิฟอร์มนวโนเวนเบอร์อินเดียฮอบบิตลาแพนแพ็กเกจในขวด นดาซโล่นดาซโล่นดาซโล่เซติเซเว่นเซติเซเว่นเซติเซเว่นน็กเวิร์ดอินเดียออค้าปลาพาคคาทีเฟอร์พิซอตทูเพนเทฟายเน็กเวิร์ดนาเวนไนเนอร์อูนาวันอูนาวันนดาเซโล่เทรลาทีเพนเทฟายเน็กเวิร์ดไม้วิกท่าคีโรคิบิกวิกท่าออคโตเอคน็กเวิร์ดปาพาออค้าคิบิกช็อกซีซิกเซติเซเว่นเพนเทฟายเน็กเวิร์ด ริมาคิโรออบิตนเวนไนเนอร์นดาเซโรอัโตเอ็กนิกเวิร์ดช็อกซิซิกเป็นตทไฟส์คเฟเอร์เทราทีเป็นตทไฟเป็นตทไฟส์ในเกิดเซเทเซเวนเซเทเซเวนนาดาเซโรนาดาเซโรเซเทเซเวนเซเทเซเวนในเกิดออสการ์ไแอนแพคเกจเด็ปแอนแพคเกจเวชันมาคอมมาสต็อปในเกิดนาดาเซโรนาดาเซโร ลแฮนด์แพกเก็ตหรือแฮนด์แพกเก็ตควิชเชนมาคอมมาสต็อปในกวดซูลูซูลูซูลูอัลฟาเซีย่าเดลต้าในกวดเอ็กเซลเลชารีเดลต้าฟ็อกทอดเซีย่าเซีย่าในกวดราดาเซโลอูนาวันบีซอสทูเทราทีเพนเทลไฟส์คาเทฟเวอร์ในเกิดพาพาออสการพา้าแทงโก้แทงโก้ในเกิดติมาคิโรพาพาออสกาอินเดียยูนิฟอร์มในเกิด เซทเออตเอกเซทเออโตเอกนาดาซโร่นาดาซโรในกวดช็อกซีซนเวนไนเนอร์ออโตเอกเซทีเซวนวนไอเนอร์นาดาซโรในกวดออโตเอกออโตเอกนาดาซโร่นาดาซโร่ออโตเอกออโตเอกในกวดเซทีเซวเออโตเอกออโตเอก นอเวนไนเนอร์นอเวนไนเนอร์ในกวดซูลูอินเดียอินเดียเทเลทีเวนเตไฟสคาเทฟาวเวอร์ในเกิดคเทฟลาเวอร์เทลทีเวนเตไฟออสคาวิกต่าอัลฟาในกวดยูนิฟอร์มเอ็กโคโรมิโอออกโทเอ็กเซตเซเว่นจ็อกซี่ซิกในกวดเลเปนแบ็กเก็ตคีเบกซีเอล่าเอ็กโคแทงโกแทงโกในกวด โอเตวาโวลมิโอโนเวมเบอร์ออสการ์เดลต้านิกวกดนาดาเซโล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 ออคโตเอกออคโตเอกเมสเซน